วันนี้หนูแหม่มจะพาทุกคนมาทำปาท่องโก๋แบบใหม่ในรูปแบบใหม่ อันนี้มาเช็คดูค่ะ ว่าเราจะทำเป็นแบบไหนดูกันเลยค่ะ ปาท่องโก๋ของเรานะคะ นี่เส้นยาวๆเดิบๆนี่ ลองมาดูนะคะว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหน อันนี้คือตั้งใจจะทำเป็นสูตรใหม่ ลองดูก่อนว่ามันจะโอเคไหม มันจะน่าสนใจหรือเปล่า
ไม่เคยเห็น
เพราะว่ายังไม่เคยลองทำสูตรอื่นเลย เคยทำแต่ปาท่องโก๋ราดนม คือปาท่องโก๋แบบในรูปแบบของปาท่องโก๋ซาลาเปาทอด อันนี้เคยทำ แล้วก็ปาท่องโก๋แบบ
ชิ้นเล็ก
ธรรมดาแบบโบราณก็ทำ แต่ว่าอันนี้คือมาลองทำปาท่องโก๋ในรูปแบบยาวๆ ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคน เดี๋ยวทุกคนรอดูนะคะ ว่ามันใช้เวลาในการทอดนานไหม มันจะเสียเวลาเราไหม แต่ว่าไม่ได้พันให้มันดีๆ มันก็เลยคลายตัวออกมา แต่หน้าตามันก็
น่ากินอยู่
ทุลักทุเล
มันน่ากิน
มันก็สีสวยอยู่นะ หน้าตามันก็สีสวยอยู่ค่ะ เดี๋ยวหนูแหม่มจะพาทุกคนมาดูตอนท้ายนะคะทุกคน พาทุกคนมาดูตอนท้ายว่าหนูแหม่มจะทำในรูปแบบไหนนะคะ นี่ เดี๋ยวทอดให้มันสุกสักนิดก่อน ทอดให้มันสุกก่อนนะคะ ตอนนี้มันใช้เวลาไปแล้ว 1 นาที 30 วินาที 31 วินาทีนะคะ 33 วินาทีแล้วค่ะทุกคน ทอดปาท่องโก๋ในรูปแบบใหม่ อันนี้ตั้งใจว่าจะลองทำให้ลูกชายกินก่อนว่ามันจะโอเคไหมนะคะทุกคน มารอดูด้วยกัน มันจะใช้การได้ไหม แต่ว่าความกรอบนี้สุดยอด กรอบจริงๆ เดี๋ยวให้ลูกชายชิม เอาลูกชายเป็นหนูทดลองให้เรา <laughs> เอาลูกชายเป็นหนูทดลองให้เรานะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ เดี๋ยวจะพักให้มันได้ที่แล้วค่ะ
แม่
เดี๋ยวหนูแหม่มจะปิดแก๊สเลย เหมือนที่เราไปซื้อในห้างสรรพสินค้าไหม
เหมือน
เหมือนมากไหม
มันก็
นี่ค่ะ สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ใช้เวลา 2 นาที 15 วินาทีนะคะทุกคน หลังจากนั้นเราสะเด็ดน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูฝั่งด้านนี้เลย น้ำตาลลงไป คลุกเคล้าให้มันเข้ากับน้ำตาล เดี๋ยวหนูแหม่มจะพาทุกคนมาทำ มันยังร้อนอยู่นะ
พิเศษ
อันนี้คือคลุกกับน้ำตาลค่ะ
อันเนี้ย
มันก็จะได้เป็น
พิเศษ
สูตรใหม่
สูตรพิเศษ
ใช่ไหม
ใช่
มันเข้ากับน้ำตาลไหมเนี่ย มันจะเข้าไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ทุกคนคิดว่ามันจะน่ากินไหมคะ มันจะน่ากินไหม
เตรียมกระดาษไว้แล้วแม่
ร้อนนะเนี่ย ร้อนนะคะ <laughs> ร้อนมาก อ้าว เดี๋ยวแม่จะทำให้หนูไปให้กับน้องพีทกินด้วยนะ
ใช่
กินทดลองดูว่ามันจะอร่อยไหม แล้วทีนี้หนูก็มา present ให้แม่ดูนะ
ได้
ค่ะทุกคนนี่เป็นปาท่องโก๋ในรูปแบบใหม่ค่ะ สวยงามกรอบ แล้วก็น่าจะถูกใจเด็กๆอะค่ะทุกคน ทุกคนคิดว่าเอาไปขายนี่มันจะได้กำไรแล้วแม่ <laughs> เอาไปขายนี่มันจะได้กำไรคืนหรือเปล่าคะ ก็เลยเอาปาท่องโก๋ในรูปแบบใหม่มาให้ทุกคนดูนะคะ หนูเอากระดาษมาเดี๋ยวแม่จะห่อให้มา กระดาษมา
สองแผ่น
เสร็จเรียบร้อยเราก็ห่อแบบนี้เลยค่ะ ห่อแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เวลากินก็ค่อยคลี่ออกนะ เดี๋ยวค่อยแบบแกะออกแบบนี้ นี่ค่ะ มันก็จะได้
ต่อไปแผ่นที่สอง
อันนี้ถือไว้ก่อน ปาท่องโก๋ในรูปแบบใหม่ของเรา เสร็จเรียบร้อยพร้อมกินค่ะ
โคตรร้อนเลย
เป็นยังไงบ้างคะ น่ากินไหมคะ
หนูจะลองกิน
คน น่ากินไหม ก็น่ากินอยู่นะ นี่ แต่ว่าทำครั้งแรกมันไม่สวยอะ แต่ว่าถ้าหากว่าทำครั้งต่อไปมันต้องสวยแน่นอน <laughs> คลิปนี้ก็เอารูปแบบใหม่มาฝากทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ